สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาในเมนูเก่าอีกแล้วครับผม มื้อนี้มาผัดฉ่าปลาเทโพนะครับ เนื่องจากกินแล้วมันแซ่บนะพี่น้อง <laughs> แซ่บแบบนี้ก็ต้องเบิ้ลนะครับพี่น้อง แนวมันแซ่บเนาะ จัดไปอีกครับรอบสองครับ การผัดฉ่านี่ก็ง่ายนิดเดียวนะครับเพื่อนๆ เฮาก็แค่ทอดมาก่อนแล้วก็มาผัดคล้ายๆผัดเผ็ดบ้านเฮาแหละครับพี่น้อง บอกเลยเมนูนี่ง่ายๆ แต่แซ่บครับพี่น้อง กินกับข้าวเจ้าหรือกินเป็นกับแกล้มนี่ โอ้ แซ่บครับพี่น้อง กินในวงกับหมู่กับพวกแฮงคักเด้พี่น้อง มีไวน์ขาวแก้คาวจักหน่อยนี่ โอ้ แฮงคักเด้เพื่อนๆ นี่ อันนี้ก็เป็นปลาที่เฮาตกมาได้นะครับ ตกมาได้เฮาก็มาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินนะครับ แบบบ้านๆของเฮา ตามภาษาคนบ้านๆนะครับ หามาได้ก็เฮ็ดกินไปนะครับ มีอันใดก็เฮ็ดกินอันนั้นนะครับพี่น้อง แต่ว่าก็แซ่บนัวหัวม่วนคือกันล่ะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดติดตามให้กันนำแน่เด้อครับผม สำหรับคนที่ติดตามมาแล้วก็ขอบคุณอย่างสูงเด้อครับผม ไปครับ แซ่บนัวนำกันครับผม ปรุงด้วยซอสแล้วก็ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็แป้งนัวขาดบ่ได้เด้พี่น้อง ตบท้ายด้วยน้ำตาลจักหน่อยครับ ตัดรสให้เพิ่มความหวานเด้อครับ ปรุงส่ำนี้ก็แซ่บคักแล้วพี่น้อง แต่ว่าลืมน้ำมันหอยเด้อครับ ลืมกดถ่ายไว้นะครับ ปรุงจริงๆใส่อยู่เด้อครับพี่น้อง ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดกินกับหมู่กับพวก หรือเฮ็ดกินกับครอบครัวนะครับผม พวกปลาหนังนี่ผัดแบบนี้นี่ โอ้ แซ่บครับพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งครับ พอปรุงแล้วก็มาผัดผัดผัดนะครับ โคเลโคเลเข้ากันนะครับ ผัดเข้ากันแล้วก็มาซิมเบิ่งนะครับ รสชาติพอใจแล้วเฮาก็ใส่ใบกะเพรานะครับ ง่ายนิดเดียวครับเมนูนี้ ไปครับผม ไปแซ่บนำกันครับผม เนี่ยเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง จัดจานเลยครับผม รอไปแซ่บๆนำกันนะครับ สีสันแบบนี้นี่ โอ้ ซดฮ้อนๆ กับข้าวสวยฮ้อนๆเนาะครับพี่น้อง รับรองว่าแซ่บครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้กันนำเด้อครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ